ตอนนี้ก็จะเป่าให้เพื่อนๆดูด้วยเอออารมณ์เป่าก็พอนะ อืม อืม เนี่ยของเก่าถ่านมันหมดแล้ว เนี่ยของใหม่ใส่เข้าไปนะ อันนี้กับเพื่อนเขามาพัดอยากเปลี่ยนพัดลมนะพัดลมมันใช้มานานแล้วเด้ เนี่ยถ่านมันหมดเด้อ เออถ่านมันหมดนะ ไปซื้อถ่านมาเปลี่ยนง่ายๆลองลองแกะถ่านเอาดูสำนี้ แกะข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อข้างหลังคือ
แกะเอาเอาถ่านมันออก เนี่ยตรงเนี้ย นั่งแกะขอดูดู
อืมเห็นแล้วมั้งแค่นี้พี่
เออ เออ ลองงัดงัดเอาดิงัดเอาดิ งัดตัวอย่าง
ตัวอย่างใช่ไหม
เออเดี๋ยวช่างมือใหม่จะทำได้ยูทูบเบอร์ได้ วิดีโอออกก็ดูนะวิดีโอออกนะมีตัวนี้แงะค่อยๆแงะ เนี่ยค่อยๆแงะ เนี่ยค่อยๆแงะ ดึงออกมาเลยถ่าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่เห็นว่ะมองบ่เห็นว่ะ เออเอาหน้าทางนี้ เออแงะออกมาเลย
สปริงสปริง
อ่าดึงออกมาเลยดึงออกมาเลย เออสปริงมันจะออกมาก่อนช้าแล้วก็เอาถ่านออกมาเออ
ก็ตัด
อืม
ไม่มีกรรไกร
เออเอาออกมาเฉยเอาดึงออกมาด้วยเฉยเออ
มันตึง
ตึงเออไม่ได้เอากรรไกรตัดแล้วก็มาต่อตรงนี้นะเพื่อนนะ เนี่ยเอากรรไกรตัดเลยตัดเลยเออตัดโชว์หน่อยตัดโชว์หน่อย
แต่ใช่ไหม
เออ
กรรไกรกรรไกร
อันนี้ก็จะตัดโชว์ดูนะเออตัดเลยเออตัดอย่างนี้นะครับนะเพื่อนนะ อืม เนี่ยเราเอาถ่านออกมาเลยอืม ออกมาเลย เนี่ยแค่นี้ง่ายๆ ซื้อมาร้อยกว่าบาทใส่ได้ดีเหมือนเดิม อืม เออ เออแค่นี้ถ่าน ให้รับแสงเยอะเกินถ่าฮะอันนี้ก็ ไอ้พัดลมของ Toyota altis นะเพื่อนๆนะอืม ถ่านมันหมดแล้วนะแกะออกมาแล้ว นี่คือสภาพที่แกะออกมาแล้วถ่านมันหมดด้วย อันนี้ของใหม่จะเอาใส่เข้าไปนะอืม เรามาซื้อมาพันต่อก็ได้ถ่าน นะเดี๋ยวจะทำวิธีให้ว่าแกะยังไงนะ เนี่ยแกะเหมือนอันนี้เนี่ยแกะออกมาเนี่ย โอเคนะเพื่อนๆนะเออแค่นี้ก่อนเด้อ ตอนนี้ก็จะเป่าให้เพื่อนๆดูด้วยเอออารมณ์เป่าก็พอนะ อืม อืม เนี่ยของเก่าถ่านมันหมดแล้ว เนี่ยของใหม่ใส่เข้าไปนะ ของ Toyota altis นะของแท็กซี่เนี่ย อันนี้ใช้มาเหมือนอย่างนี้จำนี้
สามแสน
สามแสนกิโลถ่านที่สึกไปประมาณนี้นะ เราไม่ต้องเปลี่ยนลูกใหม่นะเพื่อนๆนะไปซื้อถ่านมาเปลี่ยนได้เลยเนี่ย อืม ถ่านชุดร้อยกว่าบาท นะเมื่อกี้ก็ เนี่ยเอากรรไกรตัดเอาเลยเนี่ยเห็นไหม ตัดเลยเนี่ย ข้างหลังนี่ก็จะเพเยอเพเยอหน่อย เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูด้วย ถ่ายให้ดูชัดๆ อืมตอนนี้ก็ประกอบแล้วเด้เขาจะดูดของเขาเองอะ แต่ว่าตอนใส่ข้างหลังใช้ไม้จิ้มฟันนะ หาไม้จิ้มฟันมาใส่นิด ไม้จิ้มเขี้ยวมีหรอ <laughs> เดี๋ยวมือดึงเอา เออเอาไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟัน ขานี่ก็จะโหดหน่อยนะเออเอาเขี่ยเอา นะวิธีประกอบก็ไขควงเขี่ยเลย อย่าให้เสียเลยเว้ย <laughs> เออเห็นไหมเขี่ยง่ายๆไหมเขี่ยก็ลง เออ ลงแล้วก็หมุนให้มันเข้าล็อกมันนะ ลงยัง อืม เขาจะมีล็อกของเขาอยู่นะให้มันตรงรูอ่ะรูระบายอ่ะ นี่ก็ประกอบ นะแค่นี้ก็เสร็จละอ่า ใช้ได้สบายมาก ซื้อใหม่ลูกละสี่ห้าพันนะเรา ดี ไอ วาย เองอ่ะ ดี ไอ วาย เองร้อยกว่าบาท เขาจะมีรูอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยอืม เราทำเครื่องหมายไว้หน่อยก็ได้ตอนเราประกอบก็จะให้มันตรงรูเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ประกบไปเพื่อนๆนะบีบนี่บีบนี่บีบให้เหมือนเดิมอืมก็บีบแค่นี้ อืมบีบหน่อยเดียวก็พอหรือจะบีบแน่นๆก็ได้อ่า แค่นี้ก็จบแล้วแกะมาทำเองนะต้นทุนร้อยกว่าบาท แต่ค่าแรงช่างก็แล้วแต่คุยกันเด้อ <laughs> ลือเยอะ แต่ได้ของดีแน่นอนเพราะว่า อันนี้มันของติดรถมาเนาะ ถ้าติดรถมาแนะนำให้ สักครั้งเปลี่ยนถ่านไว้ก่อนอืม แต่ซื้อใหม่ก็ไม่แพงหรอกแต่ถ้าเบิกศูนย์ในหลายพัน สี่ห้าพันแต่เรามาทำเองมันก็แค่หลักร้อยนะร้อยกว่าบาท เนี่ยแค่นี้ก็จบแล้ว ใส่ได้เลย ไม่มีปัญหาอืม ใส่คันนี้แท็กซี่เขาใช้งานเยอะ พวกกัน ลองลองแกะดูเด้ไม่มีอะไรอืม เขาจะมีล็อกของเขาอยู่ ถ้าใส่ไม่ถูกอ่ะมันจะไม่ลงล็อกมันจะไม่สนิทถ้ามันสนิทก็แสดงว่าถูกต้องแล้ว นะเพื่อนๆนะอืมอะไรอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มันก็จะมี ช่องมีมุมเฉพาะของเขาอยู่ลองลองทำดูเด้ เนี่ยเสร็จแล้ว พื้นฐานเดียวกันหมดพัดลมไฟฟ้า ก็เลื่อนเอง
ใส่แล้วตุ๊กแหละ
อืม นี่ก็ประกอบละใส่แผง